ตื่นขึ้นมามันยัง เล่นเซออยู่
หาเลาะวันนี้ อาหารอีสานบ้านเฮาลาบซุป จี <laughs> จักลาบจักซุปจักจีหั้นแหล้ว บ่หนาวปานใดเนาะแม่วันนี้เนาะอากาศกำลังพอดีเลย เลาะเบิ่งอาหารการกินบ้านเฮาก่อนบักท่านออกกับตัวนี่ ท่านบ้านเฮาคือท่านสามรส
อันสามรถครับ
ท่านสามรส มักกะท่าน มาฟังผู้เฒ่าโซกันบ้านเฮานี่แหละ ช่วงนี้ไกลมาทั้งหน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นก็สิปลูกแนวสิปลูกซุคนเลย น้อยสิบ่ปลูก ของหวานทางนี้ รอดช่องผู้ใดบัดนี้ต้องลองซิมเบิ่งครับ แม่เราขายบ่แพงดอก10 บาท20 บาทเท่านั้นล่ะ พาเราเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งครับ ปกติแล้วมันสิหนาวมันสิลมแต่ว่ามื้อนี้อุณหภูมิประมาณ22-23 องศาก็บ่ค่อยหนาวปานใดเพราะมันบ่ลมนะ เพิ่นโหมซื้อหยังซื้อผัก เบี้ยผัก ปลาร้าแม่ข่อยมาคือเก่าเด้อมื้อนี้ ยังเป็นตัวเป็นตอนงามคือเก่า <laughs> หอมๆคือเก่าครับ กระตางามหนังเข้ม กระติบข้าวใหม่นั่นแหล้ว โอ้ยหอมปลาแดกเด้ เช้าวันนี้ผมอยู่ตลาดบ้านหนองผือครับตลาดเช้าบ้านหนองผือตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา นี่ล่ะ ซอยนี้บ่ค่อยได้เข้ามาปานใดเด้ อู้ยายเราขายบังข้าวหลามขายขนมขายข้าวต้มอยู่ทาง เสื้อผ้าหน้าแพร ก็เป็นฤดูหลังฤดูการเก็บเกี่ยวครับยามนี้บ้านเฮา อีสานบ่เคยแล้งบ่ว่าสิเป็นฤดูกาลใด
นี่บ่ผู้เว้าน่ะ
เออบ่น้องเพิ่นนี่
บ่
บังข้าวหลามของหวานข้าวลอดซองข้าวสาคู
น้องเพิ่นนั่นเที่ยวกันนี่ กับนาน เพิ่นว่าอยู่เด้เพิ่นน่ะอันมึงบ่ได้ไกลไปเห็นบ่ไกลไปนี่กูไกลอยู่เห็นผู้ชายอยู่หั่น
ผู้เฒ่าโซกันบัดนี้ สัญลักษณ์ของลมหนาวใบตองปลิว บรรยากาศตอนเช้าๆครับช่วงนี้ก็สิเป็นฤดูกาลที่คนปลูกผักปลูกหญ้าอาหารตามฤดูกาลช่วงนี้หลังเฮ็ดนาครับ มันก็ปูปลาหน้าน้ำคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าวิธีการหาวิธีการ ที่จะไปเอามันคนละแนวกัน นกหนูปูเปียกนี่แหละบ้านเฮา ติโถ ขันมานี่ก็เอาซ่อนผัก <laughs> เนาะแม่ หน้าก็เฮ็ดแล้วเบิดแล้วล่ะคือ พอใส่รถเบิดบ้านเฮายามนี่ บู๊ย มีหยังแหน่ล่ะแม่นี่ ผักซี่บ่นี่ สิให้เบิ่งมัดเท่าใด
มาละ10
เอา <laughs> มัดละ10 บาทยกดูแม่ กับคนเบิ่งใส่กันโลด <laughs>
ถุงละ
บู๊ยเอาแม่
ตายเมื่อวับเอ็มบัวลอย กะลำอันนี้ กะหล่ำบ่35 บาท
บ้านนี้
กาดโลละ4
ไทบ้านหยังกับเพิ่นวะ บุงเขียวบ่แม่
เขียว
แม่อยู่บ้านหยัง
มัดบักไงมา บ้านบุงเขียว
บุงเขียวบุงเขียวนี่เว้าอันผู้ไทยบ่
แม่น
เจ้าเว้าผู้ไทยอยู่บ่
<laughs>
<laughs>
เออผู้ไทยแม่
เอาผู้ไทย
<laughs>
เออ อพยพมาจากประเทศลาวอีหยังก่อเพิ่นเอิ้นหยังก่อน
จากสีปูนบ่จัก
เซปูนบ่เมืองเซปูน เซปูนประเทศลาว
โอ้ยบ้านเราบ้านเข็งเออไม่แม่นสีปูน
บ้านหยังก่อ
บ้านเราบ้านเข็ง
บ้านเราบ้านเคียงนี่มันอยู่ตรงข้ามกับอัน
ทางลาว
นี่บ่ตรงข้ามกับอันชนุมานนี่แถวนี้บ่ บ่จักบ่จื้อแล้ว บ่ได้เมื่อทางพุ่นจักเทื่อบ่
แต่เขาว่าโอ้อพยพมาแต่พุ่น
บ่ได้
แต่เข็ง ผู้แลเมืองเซปูน
เซปูน บ่ได้มายามพี่ยามน้องทางพุ่นบ่
บ่ยามแล้ว แต่สมัยปู่ย่าตายาย
อ๋อเป็นเชื้อชาติมาซื่อๆ เออ แต่สมัยใดแล้วแล้ววะ แต่ว่าสำเนียงเพิ่นก็ยังเว้าเป็นผู้ไทยนะผมสังเกตเบิ่ง
บาท ว่าบ้านกันเรียน แล้วนี่มีไปตองขายบ่
ถามซื้อไป ถามซื้อไปตองไว้ <laughs> แม่ขายเป็นหัวหรือขายเป็นกองนี่
ขายเป็นโลค่ะโลละ40 บาท
บ่โอ้มันสิพออัน2 ขีด 3 ขีดอยู่บ่นี่
มันเบานี่ล่ะ เรื่องนี้20 บาทค่ะ
20 บาท เอาหั่นละแม่
เรา20กัน บ้านเพิ่นเอิ้นเช้าหรือมาแต่ลาว
ผู้ไทยว่าจังได
เช้าเลย
สาวคือกัน เพิ่นเว้าม่วนๆสำเนียงเพิ่น
ผักชีนี่โคนละ10 บาทค่ะใหญ่ๆเลยค่ะ
ขายเป็นโคนคือเราว่าอีหลีแหละ
ค่ะโคนละ10 บาทค่ะ
<laughs> คันมาตลาดนี้คันบ่ได้ซื้อผักนี่
บัว
บ่ได้แล้วมันอ่อนซ้อน ยายเราก็ปลูกขี้มินปลูกขิง ปลูกหยังได้บุ
คนนึงเลย
เบิดเลย มื้อนี้ได้บักเอิกมามื้อนี้บักถั่วแปบ
ก็มีบักแปบก็มี มันแก้วก็มี
มันแก้วเริ่มควัดแล้วมันแก้ว ผักแปลกๆผักอิหยังน้อนี่ ผักหยังนี่
อันนี้ผักปัง
ตำเนียนนี่จักบาทนี่ เอาแม่ มาเดี๋ยวนี่ละผักปังผักปังผมบ่ทันเคยกินเด้ ไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปโอม
ออม
ขาน้ำมันได้เบิดแต่ว่า เอาใส่
บ่แก้ความดัน <laughs> เบิ่งแนวปลูกเบิ่นครับนานผักนี่คือสิมีซุแนวบ่มีหม่องว่างแล้วเนาะ คือสิแหย่กันเข้าเบิดซุอย่างซุแนว
บ่ได้ก็ลงมาขายแบบนี้แล้วมันใหญ่ตัวได้ใหญ่ก็ลงมา
บัดนี้ลูกเก็บยามเช้าคือเก็บยามแลงบัดนี้
เอ้าเฮาก็เก็บยามมื้อแลง
เก็บยามมื้อแลงขายยามมื้อเช้า
คันเฮาไปยาม
ครับ
กลางเว็นเก็บบ่ได้มันแดด
มาจักโมง มาจักโมง
ตี 2
ตี 2ปาดตีโท ตี 2ตี 3ทางนี้มีหยังทางนี้ หมากกล้วย ผักชี ได้แล้วบ่ผักชีอันนี้เนาะนี่บ่นี่บ่ผักชีนี่บ่แม่ อุ้ย ยกขึ้นด้วยล่ะ <laughs> เอามาเอาใส่กันได้บ่เนาะ เอานี่แม่เอา ซื้อซอยเพิ่นนี่ล่ะผักก็ได้จะมันเอาปลูกหลายขายหลาย
จักหน่อยนี่สิซักบัดละ
ยังสิมีคักกว่านี้อีกบ่
บัดละหาพุ่น
โอ้แต่ว่าผมมาปีก่อนนี่ช่วงได้เนาะที่ว่าผักได้หลายน่ะเนาะนี่เป็นยามนี่แหละเนาะ
จักหน่อยนี่หลังปีใหม่แล้ว
แต่ว่ามันก็ปลูกมันงาม
มะเขือเทศก็ยังบ่ได้
มะเขือเทศเขาเอิ้นบักหยังบักเล่นบ่ เอิ้นบักเล่นคือมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ โอ้คือไปทางหนองคายเนาะเอิ้นบักเล่น <laughs> สว่าเพิ่นเป็นเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยแก่นคูนก็มี มีซุแนวเด้นี่ผสมผสานครับ ปลูกแบบผสมผสาน ทุกอย่างทุกแนว
ผสมผสานอยู่ทางนี้ก็มีเด้อ
จักบาทละนี่แม่
10 บาทอ่อน
โอ้ย
ๆสลัด
เอาอีหยัดใส่นี่ล่ะ เราให้ถุงใหญ่ละผู้แรกนี่ เราจักแล้วผมสิซื้อย้ายไปนี่แล้ววะ
แม่นขอบคุณค่ะ
พี่น้องแค่เดียวกันเบิดบ่นี่
แม่นค่ะ
ให้บุกเฉียว
เบิด แม่มองเดียว
บุ้ย ซื้อมาขันสมบ่
ไข่เอ้ยไข่
ใส่ตำบักหุ่ง
ไข่เอามาที่
ฮะ
ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่ง
แต่ว่านี่เสียไปกินก็ตำบักหุ่ง
ขันสม
อันนี้ก็แม่นอยู่ ได้แตะผักมือว่าน
โอ้ยคันมานี่ก็ได้แต่ผักคือกันเลยผม
กูกำกันได้แตะผัก
โพดโพยังวะอันซ่อนผักเขาเจ้า
ไข่เข้า
ไข่เขาไข่ลูกบ่มีไข่เน่าดอกทางนี้
ใบไปขายที่เถื่อนบ่เนี่ย
เออจังว่าผมว่า
10 หน่วย 20อ่ะ
บ้านเฮาหาได้แต่บ้านเฮานี่แหละ หมากถั่วครับ แนวตำ ขันมายามนี่ก็จะเบิ่งเป็นอาหารตามฤดูกาลครับขันมาสวยๆจังหน่อยก็เหลือแต่ผัก ผักงามๆมาเท่าใดแม่
10 บาทจ้ะ
อ่อนฮือแก่ จำไม่ขาว่าดิ โอ้ยมีแต่ใบแนวนี้เลยบ่นะแบ่งบ่ใหญ่ดอก เอาอันนึง
เอานี่บ่
ครับ แลกนำผู้นี้แล้วก็ไปเบิดอยู่พุ่นล่ะ <laughs> อุ้ยเพิ่นปลูกหลายขนาดปลูกส่งพร้อมบ่แม่ บ่
แม่น
ส่งนำ
คอยนี่แล้วรับมาแต่สวน
เออ สมพ่อ ก็นี่บ่แถวๆบ้านเฮานี่ตัว
10 บาทจ้า
เบิ่งผักเพิ่นโคนละ10ออนซ้อนคัก
ขอบคุณค่ะ
โคนละ10 บาท แดดออกแล้วพี่น้องกำลังอุ่นๆครับ ป๊าดติโถ นี่ก็ผักนั่นก็ผัก <laughs> โอ้แม่เราซื้อไปคั้นส้มบ่ผักกาดว่าแม่
คือไปขั้นส้มกิน
กาดหยังกาดหินบ่หั่น
ผักกาดหิน
โคนละเท่าใดหั่นแม่ โคนละ10เต็มแล้วล่ะถุงข่อย นี่ก็10บ่นี่ ป๊าดติโถ สุดนี่ก็บ่มีหนังหรอกมีแต่ผักกันละ ใส่น้ำกันได้บ่ใส่ถุงใหม่ใส่ถุงใหม่ก็ได้ อุดหนุนสนับสนุนแม่ค้า ให้เราปลูกงามๆมาขาย บู๊ย
หน้า นี่ยังมัน
<laughs> ผักแล้ววะ
บ่มา
ถ้ามาตลาดนี่ครับ ก็สิมาทางนี้พี่น้องโซนผักครับผักหลายหลายอีหลีอะหรอ
บาท9 บาท
<laughs>
ธุรกิจมะเขือเทศ
ถุงละ10ถุงละ20ป๊าด
เอาในตีละ
ย่ามหลายนักละลาบะเขือ
แม่บะ
หนูหน้าไกลบ้านโอ้หนูเอาหนูบ่จ้า หนูตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่ๆนี่
180ค่ะ
180ทำหันละบ้านเฮา บ่แพง แซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำผู้ตำแล้ววะ มีหอดใบตองเพิ่นลืมไว้เฮ้ยของแม่เอามาขายนี่ <laughs> แม่เรามาขายใบตองบักหอยเดือครับเห็ดบดเห็ดกระด้างหนูนาหนูหวาย ผักสดๆแล้ว บ้านเฮา พอได้เลาะได้เบิ่งไปเสร็จละ อาหารตามฤดูกาลครับ เว้ย จักบาทบ้านเฮา จักบาทค่าที่5 บาท10 บาท10 บาทนั่นล่ะ ไปไสเพิ่นก็ถามบ้านเฮาจักบาทจักบาท ซ้ำหั่นล่ะพอได้ ขายพอได้อยู่ มัน5นาที
เออมาหนาแล้วสิ
5นาทีอีหลีนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
กันจองแมนอยู่มาหนาแล้วสิหมูหาที่กระจุกเลยฮะ ผู้ขึ้นโหลด
จักบาทละนี่
แม่
20
เออ10 บาทนี่
ผักกระจอง10บาท
จ้าจ้า
มีแต่ผักบัดนี้อะยะอยู่บัดนี้เว้ย
เอาที่ละเอาไปหนึ่งกินเอาว่าหามซื้อซะแม่เนี่ย
นี่นะจังได๋มันนี่
บ่อยากได้มันเก่าเอา
เอาใส่ถุงแม่
เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาใหม่หัวหลายๆมันหนักแม่ทุกคน
จังว่าเลี้ยงอยู่มันคือบ่มีหัวใหญ่
หัวใหญ่ๆเนี่ยก็มีเดี๋ยวพูดหน้าแม่เสียวมา
เอามาเนี่ยเด้อโอ้ยผู้นาบ่ได้เข้าอีกละ
เพราะว่าเออ บอกพ่อใหญ่อัน
ปลูก
ไปกลนอันลูกอันน้อยๆแล้วไปกลนมาให้เด็กเงาเดียวมันว่าข่อยหนักมันว่า
นี่บ่เงาเดียว
อีหลาซื้อบ่เพิ่นซื้อไปแล้วเด้สองน่ะอัน
โอ้ฮะ
กองน่ะ
ปลาที่โทน
ขอบคุณค่ะ
นักเลยบัด
เด้อ
มกอีหยังน้อนี่
เด้อถ่ายคลิป
มกไข่ปลา มกหน่อไม้มกอันปลาซิว
มีหอนมกปลาซิว
แม่นมกไข่ปลาจ้ะ
บ่มีมกหนู
มกหนูบ่ได้มกมาบ่มีปีกหัว
แดดออกแล้วมื้อนี้สิอุ่นๆจักหน่อย อากาศก็บ่หนาวดอกพี่น้องพอดีพอดี พอดีเลาะพอดีย่าง ส่วนนี้ก็ผักคือเก่า10 บาท10 บาทตอนซ้อนโคนละ10
เอออยู่พุ่น
หนักละละมื้อนี้
จะหวังน้ำบ่น่ะ
สิได้เอา
สามารถ10หรือว่า
โอ้ยขายหลายไปเรื่อย3มัด10ว่าซั่นแล้ววะ
สามมัดเช้าสามมัด10
เออ3มัด20 3มัด10 3มัด20ว่าซั่นล่ะติ
บาทมาบวก
มันหนักมันหนัก หนูนาไก่ฮือเป็ดบุนี่
ไก่จ้า
คั่วอย่างดีนี่หนูบ้านเฮาบ่ หนูหวายหนูโอ้หนูนา หนูหวายหนูนาหนูทองขาวหนูพุก แล้วคั่วมาแล้วล่ะ ผมได้เบิ่งทางคนเว้ย อ่อนซ่อนอาหารอีสานบ้านเฮา เราย่านบ่เชื่อไก่บ้านแท้จ้าแถมข่าตะไคร้ใบบักกูดปาติโท
มันมีไก่สามสายแล้วก็มีไก่พันธุ์ไก่
โอ้
ของคนเบิ่งบ่เป็น
แถมซุแนวของแถมหลายขนาดเลย ไก่บ้านแท้ ปีใหม่บ่ทนขายดอก สิบ่เบิดก่อนบ่ล่ะไก่ก็ได้เลี้ยงนำบ่ทัน ปลาคอนะโลเท่าใด100บ่หรือ120 120ยัง120อยู่ ปลาธรรมชาติ โอ้หอมอันนี้เด้
ปลาตายหรือปลาเหี่ยว
มาทางพี่กะแม่น คือปวดคือโพด ปวดโพดบักม่วบักเตียงปลา
เอาเมื่อกะมักโหลดมักแล้วก็ไปตาก
ปลาคอใหญ่ปลาที่ปลาสูบหนองพี่น้อง อาหารหลังเกี่ยวเข่าอาหารหลังหน้าอะไรเขาจะเอิ้น คีเตอร์มือใหม่
อ่า
<laughs>
เฉพาะหมองนี้ขายปลาเฉพาะคนแน่น
คนหลายเขาเจ้าซื้อปูซื้อปลาซื้อหนูซื้อหอย ซื้อผักคันไปทางปุ่นกับผักนี่ทางนี้กับผักคือกัน สมผัก มันสิเพิ่นสิอยู่กันเป็นโซนครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเพิ่นมานำกันนี่คือจั่งไทบ้านบุงเขียวที่เพิ่นเว้าไอ้อิหยังก็เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เชื้อสายมาแต่ทางเซโปนทางสปป.ลาวเพิ่นก็สิเว้าสำเนียงผู้ไทยหั้นนะผู้ไทยครับออกผู้ไทยจักหน่อย <laughs> ยามเพิ่นเว้านำเราเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าปานใดก็เลยบอกให้เลาเว้าให้ฟัง ผักชีแหม โคนเท่าใดแม่10บ่เลื่อนนี่ มันก็มาเหมา หันเห็นแนวผู้เฒ่าอยู่มื้อนี้ เอื้อยข่อยไปแฮ่งได้คักกว่านี่หนูเรา บู๊ย พ่ออีแม่หนูมันนั่งจูคูอยู่บ่นี่ นกหนูปูปีก นี่วัดซุแนว น้ำผักว่าซั่นเอ้า เห็นน้ำผักแล้วพี่น้องที่ซื้ออยู่ออกมาก่อน มัน อันนี้ละบาดนี่ อ้าว ว่าสิมาซื้อกันคูดน้ำยายไปไสล่ะ
เบิดล่ะ
โอ้ยมาบ่ทันคือเอามาหน่อยแท้มื้อนี้
เหลือแต่ผู้
เอามาหลายอยู่ขายดี
อันผู้หาเพิ่นปลูกอยู่ข้างผู้เรามีอยู่แต่ว่ากินขุนบ่มี <laughs>
บ่เอาบ่ผักเมื่อมื้อนี้
ผักแนวใด
แล้วผักบัวผักมื้อนี้แหละ
มีอยู่ อยากได้แก่นคูนได้อันนี้ ผักงามๆทั้งพี่ มีแต่คักๆบักสมอก็ยังมีอยู่บ้านเฮา มันตัดต้นมันถิ่มเบิดล่ะ
ของดีอีสาน
หมากส้มมอบ่มีแนวกลับอีกละ <laughs> อีกก็ปนกับแจ่ว มุกยังมุกหนูบ่แม่
หมกหนูจ้ะ
มุกหนู จักบาท เอ้ามุกหนูรอหามุกหนูนี่แหละ หนูหยัง หนูหวายหนูนาเฮานี่บ่
หนูไว้หนูหน้าเฮานี่ล่ะจ้า
เอ้าได้กินมุกหนูแล้วมื้อนี้ ครับ
หนูนา
สมมอบ่ได้กินกับกินได้บ่กับมุกหนู
กินกับป่น
โอ้ย
กับป่นค่ะ
หาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วหมกหมู
มันบ่ได้กินติ
นี่ใช่ผักนางคมนี่แหละนี่กินกับป่นแน่ๆ
ใช่ล่ะ นางขม กินกับป่น แนวได้อีกบัดนี้
แซ่บนะ
มันก็จะไปออมบ่แม่
อ้อมก็ได้
ออมใส่หนู ปลาน้ำโขง หมากอื้อบ้านเฮาแล้ววะ ข้อยก็อยากได้ข้อยสิถือหนักไปเรื่อยเด้อบาด หาสิอ้อมตลาดซื้อแต่แนวหนักๆปลาเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอย่างอื่นดอกทางนี้พามาเบิ่งปลาครับโซนทางออก ทางออกคือทางเข้า ป้า โอ้ยมีเงิน40 บาท
แม่อยู่บ่มาฮอดนี้หด
<laughs>
ซื้อมาแต่ไหนแล้ว
ให้ซื้อแต่แนวหนัก
มาฮอดนี้แล้วเนี่ยหมดเนาะยังเหลือ40 บาทนี่น่ะ
บ่ได้อันนี้ตัวนี้ยังพะงาบพะงาบอยู่ ปลาแค่ พอได้เลาะพอได้เอิ้นคนมาซื้อซอยนี่ล่ะผมก็ได้ แนวเจ้าของกินแหน่บ่กินแหน่ ใกล้สิปีใหม่แล้วเด้อครับผู้ใดอยากกินปลา จักเราสิหาได้บ่บุล่ะปีใหม่ก็ได้ ปีใหม่ยังสิได้ยังสิอยู่บ่
สิได้หรือบ่
ก็จังว่า
ปลา
แม่ค้าก็สิ ไปเลาะสัมปจักปีใหม่ <laughs>
ลางคนก็ได้ลางคนก็บ่ได้ ปีใหม่ก็ได้
นั่นติล่ะ ทายให้เบิ่งเพิ่นสิว่า
บ่ได้ปลาซ้ำ
ข่อยมาคือบ่มีคือเจ้ามาว่าอีกแล้ว <laughs> ส่วนนี้มันปลาหลายพี่น้องครับพุ่นล่ะทั้ง แก่งหินขันเด้อเพิ่นเอิ้น ทั้งชนุมานพุ่นล่ะได้มา ปลาเอาแบบใดแบบชำแหละแล้วคือแบบเป็นโตมีเบิด ปลาน้ำโขง ผมก็เลาะไปนี่ล่ะหาแนวอยากไปซั่นล่ะพี่น้อง พอแนวอยากก็ซื้อ <laughs> บักสมอแม่แล้ววะโอ้ย ผักหลาย บ่มีแนวกลับอยากได้กินคูดนำแม่แล้วนี่เราเบิดก่อนแล้วนี่ไปรอเบิ่งข้างในก่อนหามันมี นี่เด้บ่มีบ่กินคูดทางนี่
บ่ข้านฟาก
โอ้ย <laughs> มีแต่หมาก อันแม่เอานี่ให้แน่นี่
ไหนน้ำแซ่บนี่บ่
นี่น้ำผักนี่ หาแนวฟื้อฝากผู้เฒ่า
50 บาทเบิดเท่านี้
เบิดล่ะว่าหันเห็น3ถุง
ยังอยู่บ่หลาย
น่ะ
ถ้าจะให้อีกจะได้หยัง
อิหยัง น้ำผัก
เดี๋ยวสิให้แถมอยู่ดอกห่วยมันจะได้เงินนำหมู่
บ่เดี๋ยวเอาเงินทอนด้วย
ห่วย
<laughs> เฮ้ยแม่ค้าก็ได้
แล้วก็ลงทีมลงเดือน
คัน เอาพอได้หัวได้ม่วนพี่น้อง หากันคูดก็เอื้อยบัดนี้ อันจะได้แนวฝากผู้เฒ่าได้นี่
แม่นลงมาเด็ดๆนั่น
ปุ้ยสอดผักพอดี น้ำอ้อยคั้นสด
ใหม่ทุกหยดสดทุกวัน
มีพอดี10 บาท เอาผมในขวดหนึ่ง กินแบบบ่ต้องใส่น้ำแข็ง
ขวดละ 10บาท
สิบ่หวานโพดบ่ฮะ พอดีเนาะ
พอดีกิน
ครับบ่ต้องเอาหลอดดอก
ครับ
พอเมื่อนั่นล่ะ <laughs> ออกไปโซนทางนี้ มันจะมีอยู่สองฝั่งสองโซนครับมื้อนี้ผมลัดเข้ามาจังซี่ล่ะพี่น้องอ้อมมาทางนี้ คันสิไปทางผักก็พู้น พุ่นละเขาเจ้าขายผักขายหญ้าหลายๆไทบ้านโซนทางบ้านบุงเขียวทางชนุมานเพิ่นมา ไปออกเมื่อแล้ว เมื่อแล้ว ตลาดเช้าหนองผือทุกเสาร์วันพุธครับ ตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐอุบลราชธานี ตลาดอาหารพื้นบ้านตลาดอาหารตามฤดูกาล หลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใกล้สิปีใหม่ครับเดือนธันวา เลขออกหวยออกแล้ว
ผลมากก็จังเห็นหน้าตาจัง
ขายข้าวขายน้ำแล้ว มาเลาะหาแนวอยู่แนวกิน ตลาดยาวแฮงผู้ใดบ่เมื่อยก็เลาะเบิ่งครับ อยากเบิ่งวิถีไทบ้านอยากเบิ่ง ชนบทอีสานบ้านเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง Withi banna byต้นกล้า พุ่นไอ้เก่งเลาะๆคุยๆอยู่พุ่น <laughs> ออกเมื่อล่ะครับก็ บ่ได้หยังดอกมื้อนี้ได้หมกหนูกับได้ผักนี่ล่ะ ผมซื้อจิโปมไว้แต่มื้อวานครับ เดี๋ยวสิ มาตำป่นกินบ่จัก กินง่ายๆ บ่ว่าของสิหรูหราสิแพงปานใดก็ สู้ของที่เราคิดอยากบ่ได้ดอก แนวเราคิดอยากมันแซ่บนะ <laughs> สิหรูหราปานใดก็บ่สู้ของบ้านเราคือว่าล่ะแล้วแต่ผู้คิดอยากครับ ฮักนะหนองผือ คือกำกบซองเมื่อแล้วบ่
แล้วบ่
แล้ว
โอ้เห็นไปเพิ่นงามวะ
โอ้
บ่ได้แนมจักมื้อ
บ่ซื้อปลามาปล่อยอีกเว้ย
เออโอ้
เสียงก็บ่มีมื้อนี้
นี่ นี่เลยเอารุ่นนี้เลยมันจังพร้อมปิ้ง
ปล่อยก็พอดีเอาแบบมื้อตึกปีใหม่แล้วนะ ไปเมื่อแล้วพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสวัสดีครับ
ได้แตะพักมื้อนี้ได้แตะพัก
ผักหลายพอโลมีแต่ผัก
ผักงาม